อยากให้คุณน่ะศึกษาให้ดีก่อนครับก่อนที่จะมาพูดอ่ะไม่ใช่อ่านมาแล้วมาพูดตามที่อ่านแต่ไม่เคยศึกษาอะไรเลย คนทำน่ะเขาไม่ได้พูดอะไรเยอะหรอก
เปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ในการต่อสู้นะครับด้วยการ ปลูกฝังทางความคิดตามแนวชายแดนนะครับกองบัญชาการของตำรวจตระเวนชายแดนอยู่ในกรุงเทพแต่ก็มีการสั่งการไปยังกองบัญชาการต่างๆทั่วประเทศนี่คือบทบาทหน้าที่ของตำรวจตระเวนชายแดนที่ยังคงมีความสำคัญอยู่นะครับใครไม่รู้ควรรู้ใครไม่เข้าใจควรทราบบางทีเราไม่เห็นบทบาทในสื่อคิดว่ามีทำไมตำรวจตระเวนชายแดนถ้าไม่มีตำรวจตระเวนชายแดนการลุกคืบจากต่างชาติเข้ามาอย่างประเทศไทยก็จะเกิดขึ้นเหมือน เหตุการณ์เขาพระวิหารและเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่พม่าลุกรานเข้ามาอย่างพรมแดนของประเทศไทย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะ เป็นประเด็นทางการเมืองก่อนแล้วกันนะและเดี๋ยวเข้าสู่เรื่องประเด็นของสังคม นะครับประเด็นทางการเมืองที่น่าสนใจ นะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของการโจมตีตำรวจตระเวนชายแดนนะครับแล้วก็พยายามจะตัดงบประมาณตำรวจตระเวนชายแดนจากฝั่งของก้าวไกลไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
สวัสดีครับพวกเราเป็นนักแสดงจากละครเรื่องหงฟ้าครับผมโอชาคิด
การณัฐชาค่ะ
กิฟสุพิชาค่ะ
วันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน 2565
พวกเรานะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนไปงานเดินวิ่งการกุศล Run to End Polio ครั้งที่ 2 ค่ะ
ที่หาดทรายหน้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาค่ะ
วัตถุประสงค์คืออะไรครับ
เพื่อนำรายได้ไปใช้ในโครงการขจัดโรคโปลิโอให้หมดไปจากโลกนี้ค่ะ
และงานนี้นะคะเป็นความร่วมมือของโรตารี่ภาค 3350 ร่วมมือกับเมืองพัทยานั่นเองค่ะ
อย่าลืมนะครับ วันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน 2565 ไปเจอกันที่เมืองพัทยาครับผม
ต้องไปซ้อมวิ่งแล้วทุกวันเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงไปก่อนละ ดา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  ดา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 
เดี๋ยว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 
โอ้โห
จะไปซ้อมวิ่งที่ไหนครับ
ทักจะต้องเบรกเลย ต้องไปออกวิ่งซ้อมให้ร่างกายแข็งแรงเพราะว่าโรตารี่ภาค 3350 รวมกับพัทยาเขาจัดงานวิ่งมาราธอนมินิมาราธอนกันชื่องาน Run to End Polio ครั้งที่ 2 เราต้องไปช่วยกันนะครับที่พัทยาริมหาดเลยตอนนี้ผมต้องออกไปซ้อมก่อนไปซ้อมวิ่งไปซ้อมวิ่ง <laughs> เดี๋ยวไป ลืมบอกวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน 2565 เราไปเจอกันที่พัทยาริมหาดเลย และไปเจอกันนะครับสวัสดีครับไปวิ่งก่อนนะและนี่ครับท่านผู้ชม ทุกคนจะได้รางวัลนี้ทุกคนเลยในงานพัทยามินิมาราธอนโดยโรตารี่ภาค 3350 กับเมืองพัทยา
ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ซึ่งมีคำกล่าวจากท่านสส ได้กล่าวมานะครับว่าไม่มีความจำเป็นต้องลดบทบาทอะไรต่างๆเหล่านี้ รวมทั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนด้วยอะไรเหล่านี้นะครับผมขออนุญาตเรียนทำความเข้าใจ ภารกิจหลักของตำรวจตระเวนชายแดนนั้นคือการลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดนทั่วประเทศ เพื่อเฝ้าตรวจป้องกันชายแดน ร่วมกับกำลังทหารเพื่อไม่ให้มีการลุกล้ำอธิปไตยป้องกันปราบปรามอาชญากรรมตามแนวชายแดนเพื่อรักษาประโยชน์ของชาติ ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตลอดจนการพัฒนาคุณภาพชีวิต และช่วยเหลือประชาชนตามแนวชายแดน ให้ชุมชนชายแดนมีความเข้มแข็ง เพื่อเผชิญกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ โดยเราคิดเป็นระยะทางตามแนวชายแดนทั่วประเทศจำนวน 5,665.5,656 กิโลเมตร ในส่วนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนั้นได้จัดตั้งครั้งแรกเมื่อปี 2499 ที่จังหวัดเชียงรายวัตถุประสงค์ ก็เพื่อดูแลเยาวชนและประชาชนในถิ่นทุรกันดารและไกลคมนาคมและมีปัญหาด้านความมั่นคง ยากที่ครูทั่วไป จะเข้าไปปฏิบัติภารกิจได้ จนถึงปัจจุบันนั้นมีจำนวนโรงเรียนรวม 222 โรงเรียน ซึ่งมีโรงเรียนที่ได้รับมอบโอนเป็นจุดที่ได้มอบโอนให้กับกระทรวงศึกษาไปแล้วจำนวน 490 โรงเรียน สำหรับในการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบัน ได้ดำเนินการตามมาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการ และยังคงให้บริการทางการศึกษาแก่เด็กและเยาวชน ในพื้นถิ่นทุรกันดารและไกลคมนาคม โดยโรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาหลายแห่งมีจำนวนนักเรียนน้อยไม่สามารถเปิดทำเรียนการเรียนการสอนได้ ตำรวจตระเวนชายแดนจึงจำเป็นต้องเข้าไปจัดตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนหรือศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อเปิดทำการสอนไปก่อนจนกว่าจะมีความพร้อมจึงจะมอบโอนให้กับหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงเช่นกระทรวงศึกษาธิการหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นอกจากนั้นแล้ว โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนยังให้บริการทางการแพทย์เบื้องต้นให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนในถิ่นทุรกันดารและไกลคมนาคม ในเขตบริการโรงเรียน ปัจจุบัน จนถึงปัจจุบันและห้องพยาบาลของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน 22 แห่งได้ยกระดับขึ้นเป็นสุขศาลา พระราชทานเพื่อสนับสนุนหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ดังนั้นตำรวจตระเวนชายแดนยังคงเป็นหน่วยในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนต่อไปนะครับ พูดอภิปรายมาเมื่อวานนี้นะครับ นึกถึงหัวอกคนทำงานบ้างนะครับที่อยู่ตามแนวชายแดน นะฝ่ายความมั่นคงทุกคนก็เสี่ยงภัยเสี่ยงอะไรอยู่ทุกวัน นะเขาก็มีครอบครัวมีชีวิตจิตใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องของการทุจริตการไม่ชอบ อะไร เรียกมีผลประโยชน์อะไรต่างก็ไปสอบสวนกันมานะผมคิดว่าเจ้าหน้าที่กรรมการผู้รับผิดชอบเขาชี้แจงได้นะครับเรามีการตรวจสอบ คุณธรรมตรวจสอบความโปร่งใสจากภายนอกมาร่วมในการ คณะกรรมการสรรหาทุกที่นะครับก็ขอให้เข้าใจกันบ้างนะไม่ใช่ว่าผมอยากจะซื้อ แล้วผมไม่สนใจประชาชนถ้าพูดอย่างนี้ แล้วจะอยู่กันยังไงครับ นะผมก็ ไม่ได้โทษใครนะเพียงแต่ผมพูดให้ฟังอ่ะ นะพอพูดให้ฟังท่านก็หาว่าผมไปโทษคนอื่น แต่ถึงเวลามันมีปัญหามาท่านก็โทษผมอยู่ดีอ่ะ วันนี้ที่ท่านนั่งกันอยู่ทุกวันเนี่ยใครเขาทำงาน บ้านเมืองสงบเรียบร้อยค้าขายได้ ถนนไม่ถูกปิด ใครก็ทำงานครับ ถึงแม้จะมีคนบางคนไปส่งเสริมไปสนับสนุนยังอยู่ก็ตามเนี่ยผมไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว นะเพราะกฎหมายเขามีอยู่แล้วท่านก็ว่าผมไปกดดันไปห้ามไปควบคุม กฎหมายครับ แล้วคนที่ทำให้ท่านสามารถมาพูดได้ตรงนี้ ก็เจ้าหน้าที่ทั้งนั้นแหละครับ ที่ทำให้ท่านมานั่งพูดได้อย่างสบายใจอยู่ตรงนี้ ถ้าท่านทำลายขวัญเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะพลเรือนตำรวจทหารไปเรื่อยๆอีกหน่อยใครจะทำงาน ใครจะทำให้ท่าน เราจะมีความสงบสุขในบ้านในเมืองของเราไหมครับ ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่หลายอย่างด้วยกันหลายหลายอย่างด้วยกันผมรับผิดชอบทุกอัน เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วมีทั้งสิทธิและหน้าที่ที่ท่านต้องทำเพื่อประเทศชาติของท่าน นะผมก็จำเป็นต้องกราบเรียนชี้แจงให้ที่ประชุมทราบ ผ่านท่านประธานนะครับไปยังสส ให้ทราบด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
นายกพูดบอกว่าพนักงานสอบสวนทั่วประเทศมีถึง 12,000 กว่าตำแหน่ง อันนี้ไม่จริงค่ะ มีแต่ตำแหน่งแต่ไม่มีตัวคนทำงานนะคะ เพราะพนักงานสอบสวนงานหนักกดดันมาก แล้วก็ขอย้ายตัวเองไป เพื่อจะไปอยู่ในหน่วยงานอื่น คือมีแต่ตำแหน่ง แต่มีคนที่ทำงานจริงๆเพียง 7,000 กว่าคนเท่านั้นนะคะ เมื่อกี้นายกพูดว่ามีตำแหน่ง และมีเงินประจำตำแหน่งก็เป็นเรื่องไม่จริงค่ะ ที่เมื่อกี้พูดคือไม่จริงทั้งหมดนะคะ นี่คือตัวอย่างของการทำงานที่ไม่ได้ลงพื้นที่จริง ฟังแต่รายงานนะคะ เพราะว่าเงินประจำตำแหน่งของพนักงานสอบสวน 9,000 บาทนะคะ ของรองผู้กำกับ 12,000 บาทนั้น ต้องมาใช้เติมน้ำมัน ต้องมาซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์เอง ซื้อปรินเตอร์ ซื้อผ้าหมึกเองทั้งหมดนะคะ อย่ามาพูดว่าเงินส่วนนี้คือเงินสำหรับขวัญกำลังใจ อันนี้ไม่จริงค่ะ ท่านประธาน อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องตชด.ก็เช่นเดียวกันค่ะ ดิฉันตั้งใจนะคะที่จะการอภิปรายงบประมาณวาระหนึ่งคือการแสดงวิสัยทัศน์นะคะ ว่าเราควรจะใช้เงินที่เป็นทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด ควรจะไปเพิ่มตรงไหนเอาไปลดตรงไหนภารกิจที่น้อยลงตามกาลเวลา นายกเป็นนายกมาเกือบ8 ปีแล้ว ไม่ได้ทำให้ถิ่นทุรกันดารน้อยลงเหรอคะ ถ้าเป็นนายกมาแล้ว8ปีไม่ได้ทำให้ถิ่นทุรกันดารไม่ได้มีความเจริญมากขึ้นดิฉันยอมให้ใช้งบตชด.เหมือนเดิมค่ะ แต่ตอนนี้ทั้งถนนหนทางทั้งความเจริญทุกอย่างนะคะการศึกษาทางไกลก็สามารถนำมาช่วยครูตชด.ได้เพราะฉะนั้นงบประมาณตรงนี้ควรจะปรับลดไม่ได้ให้ตัดไปแต่ให้ปรับลดและไปเพิ่มงานที่มากในเมืองให้มีความเหมาะสมนะคะ ดิฉันกำลังจะพูดถึงสถานการณ์จริงเพราะอย่างนี้ค่ะท่านประธานคือทั้งหมดที่ชี้แจงมานะคะเราสามารถพิสูจน์ได้ด้วยการขอผลสัมฤทธิ์ของงานตชด.ขอผลสัมฤทธิ์ของงานตำรวจ ทั้งหมดเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้พูดแบบที่เมื่อกี้นายกพูดค่ะเพราะเหตุนี้ค่ะดิฉันถึงบอกว่างบประมาณรายจ่ายปี66ไม่ใช่เฉพาะเป็นช้างป่วยอย่างเดียวแต่ยังมีควานช้างที่โง่เขลาเบาปัญญาด้วยขอบคุณมากค่ะ
ค่อนข้างจะแรงนะครับ ความจริงเราใช้คำพูดที่มันสุภาพกว่านี้ก็ได้
สวัสดีนะผมวันนี้ก็จะขอมาระบายความรู้สึกหน่อยนะครับผมที่เห็นในการอภิปรายในสภาของสสพรรคการเมืองนะครับผมไม่อยากขอเอ่ยชื่อนะครับผมคุณว่าตชด.แทบจะไม่มีภารกิจหลงเหลืออยู่เลยใช่ไหมครับผมมองมาจากดาวอังคารก็รู้ใช่ไหมคุณลักษณะเด่นของตชด.มีอยู่3ประการนะครับผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่า1สามารถป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ได้อย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ2สามารถรบได้อย่างทหาร3สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างข้าราชการพลเรือนนะครับผมอยากให้คุณรู้นะครับผมคุณอ่ะแค่คุณอ่ะ เอาของหน่วยตชด.บอกว่าได้งบเยอะใช่ไหมแล้วมาเปรียบเทียบกับตำรวจอีก3หน่วยซึ่งได้งบน้อยกว่าแต่คุณลองคิดด้วยนะครับว่าตชด.ไม่ใช่มีอยู่แค่จังหวัดเดียวตชด.มีอยู่ทั่วทั้งประเทศนะครับผมและยังมีอีก3จังหวัดอีกนะครับผมที่มีตชด.อยู่เยอะนะครับผมอยากให้คุณคิดถึงข้อนี้ด้วยพวกเราอ่ะถึงจะได้งบเยอะแต่ก็ไม่ได้สบายนะครับผมอ่ะ อยากจะมาพูดแบบระบายความรู้สึกให้ฟังไงแบบเห็นการที่คุณออกมาอภิปรายแล้วอ่ะมันทำให้แบบ รู้สึกไม่โอเคอ่ะไม่รู้สึกเสียความรู้สึกอ่ะรู้สึกแบบน้อยใจกับทุกแทนทุกคนอ่ะที่ว่าเขาทำทุกอย่างอ่ะยอมเสียสละเวลาเสียสละชีวิตเสียสละความเหน็ดเหนื่อยอ่ะต้องแบบ เดินป่าเพื่อไปลาดตระเวนอ่ะต้องเดินขึ้นเขาเดินป่าเพื่อไปลาดตระเวนตามแนวตะเข็บชายแดนต้องไปปะทะหรือว่าต้องแบบอยู่3จังหวัดคอยระวังความปลอดภัยให้คอยป้องกันความมั่นคงให้อ่ะ แต่พวกคุณคิดว่าแต่คุณซึ่งนั่งอยู่ในห้องแอร์นั่งอยู่ในที่ที่หนึ่งอ่ะที่สบายอ่ะกินหรูๆอ่ะกลับคิดว่าตชด.แทบไม่มีภารกิจอะไรเลยอยากให้คุณคิดใหม่ด้วยนะครับผมตชด.ก็ยังมีครูตำรวจตระเวนชายแดนนะครับผมและที่คุณบอกว่า โรงเรียนตชด.ตอนนี้ไม่มีชนแทบจะไม่มีชนบทแล้วเจริญเกือบหมดจะหมดแล้วคุณเคยมาลองศึกษาเคยมาลอง เข้ามาหรือเปล่า บางที่ รถเข้าไม่ถึงนะครับผมต้องนั่งเรือ ต้องนั่งเครื่องบินไปนะครับผมต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปนะครับผมฐานแต่ละฐานบางที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยซ้ำนะครับผมต้องนั่งเครื่องบินในการส่งกำลังต้องนั่งเครื่องบินในการที่จะแบบส่งเสบียงนะครับผมส่งอาหารนะครับผมคุณลองคิดดูนะครับผมว่า เราพวกเราลำบากแค่ไหน เพื่อดูแลป้องกันความมั่นคงของประเทศชาตินะครับผมแต่พวกคุณกลับมาพูดแบบนี้ว่าแบบ แทบจะไม่มีภารกิจอยากให้แบบลดอำนาจลดบทบาทลงลดขนาดของหน่วยลง อยากให้คุณศึกษาให้ดีก่อนครับก่อนที่จะมาพูดไม่ใช่อ่านมาแล้วมาพูดตามที่อ่านแต่ไม่เคยศึกษาอะไรเลย คนทำน่ะเขาไม่ได้พูดอะไรเยอะหรอกแต่คนไม่ทำถ้าไม่รู้จริงก็อย่าพูดเยอะนะครับผมฝากไว้แค่นี้นะครับ
กระบวนการวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นการเคลื่อนไหวของเจี๊ยบแหละนะครับฝั่งก้าวไกลก็บอกตำรวจตระเวนชายแดนน่ะเอางบประมาณไปมากทำไมภารกิจจะหมดแล้วก็บลาบลาบลาไปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ออกมาชี้แจง ว่าภารกิจตำรวจตระเวนชายแดนมีภารกิจอะไรบ้างที่มีความสำคัญ นะครับอย่างไรก็ตามในเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นถกเถียงกันในโซเชียลมีเดียว่ามีความจำเป็นหรือไม่ นะครับสำหรับตำรวจตระเวนชายแดน นะครับที่เกิดขึ้นคนรุ่นใหม่เด็กที่เกิดมาใหม่คงไม่รู้บทบาทและหน้าที่ของตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งมีความสำคัญมาก ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะที่ผมรู้เรื่องของตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยจากข้อมูลของตำรวจตระเวนชายแดนตั้งมาเนี่ยนะฮะมีวัตถุประสงค์อะไรก่อนตำรวจตระเวนชายแดนมีวัตถุประสงค์มาก่อนนี้นะครับเพื่อที่จะเอาตำรวจไปสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับเขาก็ปรับกลยุทธ์ต่อมาก็เป็นการปลูกฝังทางความคิดโดยการให้ความรู้เอาครูตำรวจตระเวนชายแดนไปกลายเป็น นะครับเป็นตำรวจตระเวนชายแดนกลายเป็นครูใหญ่โรงเรียนตามแนวชายแดน ผมได้มีโอกาสเดินทางไปในหลายพื้นที่นะครับที่มีครูเป็นตำรวจตระเวนชายแดนเป็น เขาเรียกว่าครูใหญ่นะแล้วก็มีครูอาสาครูเล็กเป็นหมู่บ้านชุมชนชาวเขาที่ยากจนอยู่ห่างไกลไกลมากไกลจนสุดถนนเลย สุดถนนที่มี นะผมก็ไปเอาของบริจาคไปช่วยเหลือไปโรงเรียน นะครับตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะซึ่งตำรวจตระเวนชายแดนมีความสำคัญไหมในภาคปฏิบัติการในณปัจจุบันนะครับตำรวจตระเวนชายแดนยังคงมีความสำคัญอยู่ตำรวจชายแดนจากเดิมใช้ปรับกลยุทธ์การจับกุมการต่อสู้เปลี่ยนมาเป็นวิธีการปลูกฝังทางความคิดทำไมตามแนวชายแดนเรามีปัญหา นะครับแนวชายแดนมีปัญหาดูในพม่าเนี่ยนะฮะ แบ่งเป็นกะเหรี่ยงพุทธกะเหรี่ยงคริสต์ฝั่งหนึ่งของจีนฝั่งหนึ่งของอเมริกาตั้งกองกำลังติดอาวุธปรากฏว่าบางส่วนหนีมายังอย่างประเทศไทยจึงเป็นที่มาของชนกลุ่มน้อยหรือคนไร้สัญชาตินะฮะมาเกิดลูกเกิดหลานในประเทศไทย พอเกิดลูกเกิดหลานเสร็จเข้ามาอยู่ในประเทศไทยต้องได้รับสัญชาติไทยตามกฎหมายพอต้องรับสัญชาติไทยปุ๊บไม่มีการศึกษาไม่มีการศึกษาก็จะไปเข้าร่วมกับการก่อการร้าย รัฐบาลไทยตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาตั้งแต่สมัยสมเด็จย่านะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับก็มีการให้สมเด็จย่า นะครับได้เป็นผู้ดูแลตำรวจตระเวนชายแดนก็เป็นที่รู้กันเลยว่าตำรวจตระเวนชายแดนเป็นของสมเด็จย่านะสมเด็จย่าจะมีคนดูแลเป็นคนจัดการตำรวจตระเวนชายแดน ตำรวจชายแดนเมื่อก่อนนี้ก็มีการจับกุมยาเสพติดลาดตระเวนตรวจสอบคนร้ายนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ปัจจุบันเป็นหน้าที่ของทหารแทนตำรวจตระเวนชายแดนก็มีอยู่ตั้งด่านทำหน้าที่อยู่แต่โดยส่วนใหญ่ตำรวจตระเวนชายแดนจะเป็นเรื่องของการปลูกฝังทางความคิดนะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงทางความคิดไม่ให้มาต่อต้านประเทศไทยง่ายๆเพราะอะไร นะครับเพราะตอนหลังๆเนี่ยฝรั่ง ใช้วิธีการเปลี่ยนแปลงทางความคิดฮะชาวเขาจุดนั้นจุดนี้ มุมนั้นมุมนี้ที่อยู่ห่างไกล จากนับถือผีให้มานับถือศาสนาคริสต์ นะครับเอาศาสนาพุทธไปไม่ยอมนะฮะก็มีการกีดกันให้มานับถือศาสนาคริสต์ไม่ยอมเข้ามาเมื่อก่อนก็ปั่นจักรยานไปให้ความรู้ตอนหลังๆเขาเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับเขาเปลี่ยนกลยุทธ์ด้วยการเอาของไปแจก ตามแนวชายแดนเอาของไปแจก นะครับแล้วก็ให้เข้าแจกด้วยวิธีการไหนจัดกิจกรรมส่งสอนให้ความรู้จัดโบสถ์ขึ้นมาเอาของไปแจกใครมาโบสถ์แจกของไอ้มาโบสถ์แจกของตอนหลังก็เริ่ม ซาบซึ้งเปลี่ยนแปลงทางความคิดก็ไม่แจกของแล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต นะครับและก็ปัจจุบัน นะรัฐบาลไทยจึงใช้วิธีการให้ความรู้เมื่อก่อนการต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยก็เป็นการให้ความรู้ นะครับแปลกใจไหมนะฮะฝั่งพรรคสีส้มโจมตีนะด้อยค่าตำรวจตระเวนชายแดนผมไม่แปลกใจหรอกนะครับเขาก็พยายามที่จะยกเลิกนะที่ผ่านมาม็อบ3นิ้วก็มีการอยากจะยกเลิก ตัวหนังสือภาษาไทยที่ใช้กับหน่วยงานราชการพยายามจะยกเลิกนะครับในส่วนที่เป็นรากเหง้าเป็นหลักการเปลี่ยนแปลงการปกครองฮะ ก็คือความเป็นไทยความเป็นตัวตนความเป็นตนเองเป็นหลักการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เกิดขึ้นแล้วในประเทศฝรั่งเศสรัสเซียเนปาลและอีกหลายประเทศที่มีรากเหง้าของการปกครองนะครับบางประเทศมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองประสบความสำเร็จบางประเทศไม่ประสบความสำเร็จยกตัวอย่างเช่นเกาหลีเมื่อก่อนมีพระมหากษัตริย์ถูกแบ่งเป็นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ นะครับสังเกตไว้ดีฮะทั้งสองประเทศเนี่ยแทบไม่มีรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่เป็นแบบเดิมเลยเราก็ได้ดูแต่หนังเกาหลีที่มีกษัตริย์สู้กันไปสู้กันมา แต่ปัจจุบันไม่มีนะความจริงไม่มีแล้ว นะครับตำรวจตระเวนชายแดน นะครับจึงมีภารกิจหลักในการปลูกฝังทางความคิดสานต่อนะครับในอดีตที่ผ่านมาในการต่อสู้ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ด้วยการจับอาวุธเป็นการให้ความรู้นะครับให้ ความเมตตาอารีนะครับกับเด็กนักเรียนนะครับซึ่งมีความสำคัญนะฮะตามแนวชายแดนใครไม่เคยไปไม่รู้อ่ะผมไปบ่อยเมื่อก่อนเนี่ย ขึ้นฮอกับตำรวจตระเวนชายแดนที่33ตำรวจตระเวนชายแดนภาค3เนี่ยไปจับยาเสพติดเมื่อก่อนนี่บ่อยมากนะครับตอนหลังภารกิจปราบยาเสพติดของตชด.น้อยลงน้อยลงเพราะมีทหารเข้ามาดำเนินการนะครับแต่ เปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ในการต่อสู้นะครับด้วยการ ปลูกฝังทางความคิดตามแนวชายแดนนะครับกองบัญชาการของตำรวจตระเวนชายแดนอยู่ในกรุงเทพแต่ก็มีการสั่งการไปยังกองบัญชาการต่างๆทั่วประเทศนี่คือบทบาทหน้าที่ของตำรวจตระเวนชายแดนที่ยังคงมีความสำคัญอยู่นะครับใครไม่รู้ควรรู้ใครไม่เข้าใจควรทราบบางทีเราไม่เห็นบทบาทในสื่อคิดว่ามีทำไมตำรวจตระเวนชายแดนถ้าไม่มีตำรวจตระเวนชายแดนการลุกคืบจากต่างชาติเข้ามาอย่างประเทศไทยก็จะเกิดขึ้นเหมือน เหตุการณ์เขาพระวิหารและเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่พม่าลุกรานเข้ามาอย่างพรมแดนของประเทศไทย นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสรานชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพานคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน ชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มี ปวงไทยอธิปไตยของเราไทยไทยอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงไทยอธิปไตยของเราไทยไทยอย่ารุกราน
อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงไทยอธิปไตยของเราไทยไทยอย่ารุกราน